สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Like กดแชร์ติดตามกันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของอาร์แซน เวนเกอร์ตำนานบรมกุนซือของไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะก็ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลของฟีฟ่าซึ่งเขารับงานนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบันแล้วล่าสุดไปออกงานเนี่ยนะกับบาลงดอร์แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง beIN Sport นะโดยเขาบอกเลยบอกว่าเขาเนี่ยเคยปฏิเสธการรับงานคุมทีมจากเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาสองทีมนี้รวมกันถึงสี่ครั้งด้วยกันนะโดยก่อนหน้านี้เวนเกอร์เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยนะยี่สิบสองปีในการคุมอาร์เซนอลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพันสิบแปด คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยเอฟเอคัพเจ็ดสมัยแล้วก็โดยโปรไฟล์ของเขาสไตล์การทำฟุตบอลของเขารวมถึงการปั้นเด็กเนี่ยเข้าตาเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาอย่างมากเลยแต่สุดท้ายเจ้าตัวปฏิเสธทั้งสองทีมและอยู่คุมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจนถึงปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะโดยบีนสปอร์ตถามเลยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไหมที่โดนทาบทามจากสโมสรยักษ์ใหญ่จากยุโรปเวนเกอร์ก็บอกว่ามีเคยมีนะมีทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาเล่นเอาบีนสปอร์ตก็ตกใจถามว่าเอาสองทีมยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ทาบทามคุณกี่ครั้งเวนเกอร์ก็ตอบบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยประมาณ สองสาม ครั้งได้นะส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยหนึ่งครั้งนั่นแปลว่าสองทีมนี้ถูกเวนเกอร์ปฏิเสธรวมกันสี่ครั้งเลยนั่นเองนะโอ้โหมาเปิดเผยเผยเปิดเอาในยามที่หลายๆคนเนี่ยตกกระจายเหมือนกันนะก็อยู่คุมอาร์เซนอลถึงยี่สิบสองปีอะและระหว่างนั้นมันก็ต้องมีทีมอื่นมาสนใจบ้างแหละเพิ่งมาเปิดเผยตอนนี้ว่าเป็นสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนในศึกเอลกลาซิโกทั้งมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนานั่นเองนะอ้าวแฟนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ช็อกหรือเปล่าคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกด Like กดแชร์คลิปนี้ให้เจ๊ดำด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรานะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ